เปรียบเทียบ สาม จุดเด่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง และ VIVO Y สามสิบเอ็ด ห่างกัน หนึ่งพัน จะเลือกซื้อรุ่นไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ เยอะสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ ดีใจมากๆครับที่ทุกคนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับการทำคลิปเปรียบเทียบนะครับระหว่าง Samsung Galaxy A สามสิบสอง กับ VIVO Y สามสิบเอ็ด นั่นเอง แน่นอนครับ สอง รุ่นนี้ถ้าพูดถึงราคาจำหน่ายแตกต่างกันอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน บาท โดย Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน VIVO Y สามสิบเอ็ด จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยในราคาต่างกันพันหนึ่งมีจุดเด่นและก็จุดด้อยในแต่ละรุ่นอันไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับจะได้นำไปเปรียบเทียบแล้วก็จะได้ให้เพื่อนๆนำไปตัดสินใจนะครับว่าราคาต่างกัน หนึ่งพัน เพื่อนๆจะต้องซื้อรุ่นไหนดี แล้วก็รุ่นไหนเด่นตรงไหนรุ่นไหนได้ตรงไหนเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับเรื่องแรกเลยครับที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับหรือว่า วี เอส กันระหว่าง Samsung Galaxy A สามสิบสอง แล้วก็ VIVO Y สามสิบเอ็ด นะครับก็คือเรื่องของสเปคทั้งสองรุ่นนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคก็ถือว่ามีสเปคที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิปเซ็ตหรือว่าเรื่องของแรมและรอมแต่ถ้าเราดูกันจริงๆครับทั้งสองรุ่นนี้ถ้าเอามาเปรียบเทียบชนกันในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะได้เปรียบในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED พร้อมค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับส่วนในรุ่น VIVO Y สามสิบเอ็ด เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่กว่าแต่ว่ายังคงเป็นหน้าจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์และยังคงใช้หน้าจอแบบ ไอ พี เอส อยู่แน่นอนครับเวลาที่เราดูคอนเทนต์นะครับทาง Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะมีสีจอที่สดกว่าแล้วก็จะมีภาพที่โอเคกว่าเรื่องของโทนสีภาพถ้าเราเน้นเรื่องของการดูคอนเทนต์จริงๆแนะนำในรุ่น เอ สามสิบสอง จะได้เปรียบกว่าแล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆเรื่องความลื่นไหลทางฝั่งของ Samsung จะชนะกว่าการรับชม Netflix นะครับทั้งสองรุ่นนี้ก็รองรับการดู Netflix แบบ Security แอล หนึ่ง เหมือนกันก็คือรองรับการดู Netflix แบบ Full เอช ดี นะครับแต่ว่าเวลาที่เราดู Netflix นะครับอย่างที่ผมบอกไป Samsung จะได้เปรียบกว่าก็คือเรื่องของการที่ได้หน้าจอแบบ Super AMOLED มาช่วยนะครับสีสันต่างๆความคมชัดอะไรเงี้ยจะทำออกมาได้ดีกว่า vivo นะครับแต่ว่า vivo ก็จะได้เปรียบกว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอาไปพิจารณาก็แล้วกันเรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของชิปเซ็ต ซี พี ยู นะครับซึ่งแน่นอนสองรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่แตกต่างกันโดยในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตจากฝั่ง MediaTek อย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบ นะครับส่วนในรุ่น VIVO Y สามสิบเอ็ด จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตจากฝั่ง Qualcomm อย่าง Snapdragon หกหกสอง นะครับ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องแรมแล้วก็เรื่องรอมก็จะมาพร้อมกับแรมแปดกิก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเหมือนกัน เรื่องของชิปเซ็ตครับทั้งสองรุ่นก็จะมีคะแนนที่ใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคะแนน AnTuTu Benchmark นะครับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ Samsung จะได้เปรียบกว่า vivo ก็คือเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอที่มีมาให้นะครับแล้วก็เรื่องของสเปคถ้าใครที่เน้นเล่นเกมนะครับ Samsung จะได้เปรียบกว่าก็คือเรื่องของการปรับภาพกราฟิก แล้วก็เรื่องของ frame rate จะทำออกมาได้ดีกว่าฝั่ง vivo อย่างเห็นได้ชัด เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น พับจี นะครับหรือว่าเกม Cookie Run Kingdom Free Fire นะครับในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง เนี่ยเวลาที่เล่นเกมจะเล่นเกมได้ดีกว่า แล้วก็เปิดภาพกราฟิกได้สูงกว่า ส่วนในรุ่น vivo นะครับถ้าใครที่เน้นเล่นเกม อาร์ โอ วี vivo Y สามสิบเอ็ด รองรับการเล่นเกมแบบ หกสิบ เฟรม ซึ่งในรุ่น Samsung จะรองรับเพียงแค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้น ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปค ถ้าทุกคนเน้นใช้งานทั่วไปทั้ง สอง รุ่นเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าใครที่เป็นสายเกมผมแนะนำให้ไปในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะเหมาะกว่าเรื่องของการเล่นเกมในแต่ละเกมจะสามารถเปิดภาพกราฟิกได้สูงกว่า แล้วก็มี frame rate ที่ดีกว่า เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทั้ง สอง รุ่นแน่นอนครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะครับแต่ว่าในรุ่น vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยจะได้เปรียบก็คือเรื่องของการชาร์จไวแบบ สิบแปด วัตต์ที่ชาร์จไวกว่าเล็กน้อย หรือว่ารุ่นไหนใช้งานเท่าๆกันแบตอึดกว่ากัน อันนี้ผมเท่าที่ทดสอบในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะมีแบตที่อึดกว่าเล็กน้อย เรื่องต่อมานะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นไฮไลท์สำหรับหลายๆคนเนาะก็คือเรื่องการถ่ายภาพ ซึ่งแน่นอนทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของสเปคกล้องก็จะแตกต่างกันพอสมควรเลยสำหรับสเปคกล้องของ Samsung Galaxy A สามสิบสอง นะครับในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สี่ เลนส์ประกอบด้วยกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้าน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ แปด ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ ห้า ล้าน เลนส์ macro มาให้ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้าน ในส่วนของ vivo Y สามสิบเอ็ด นะครับ จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด สาม เลนส์ ประกอบด้วยกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน มีเลนส์ macro มาให้ สอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ bokeh มาให้ สอง ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้าก็จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนั่นเอง เรื่องการถ่ายภาพนะครับ เท่าที่ผมได้ลองทดสอบนะครับ อันนี้ส่วนตัวถ้าพูดแบบไม่อวยเลยนะครับ ผมชอบการถ่ายภาพของฝั่ง Samsung Galaxy A สามสิบสอง มากกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ความละเอียดที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เวลาที่เราเอาไปถ่ายมุมกว้างเก็บรายละเอียดได้ดีมาก สอง คือเรื่องของความละเอียดนะครับว่าจะเป็นเลนส์ macro เลนส์ depth ก็ถือว่ามีความละเอียดที่สูงกว่า vivo Y สามสิบเอ็ด อยู่พอสมควร แล้วก็เรื่องการถ่ายภาพถ้าเราเอามาวัดกันจริงๆนะครับ เรื่องความยืดหยุ่นเรื่องของคุณภาพ เรื่องของการดึงแสงการถ่าย เอช ดี อาร์ ในรุ่น Samsung Galaxy A สามสิบสอง ถ้าพูดถึงกล้องหลังจะทำออกมาได้ดีกว่า vivo Y สามสิบเอ็ด ความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับ vivo นะครับจุดเด่นของเขาที่ได้เปรียบกว่า Samsung คือเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ซึ่งมีโหมด Portrait มาให้ปรับเยอะกว่า Samsung Galaxy A สามสิบสอง Samsung เรื่องของกล้องหน้ามาพร้อมกับความละเอียดกล้องที่สูงกว่าก็จริงครับแต่ถ้าใครที่เป็นคนชอบเซลฟี่แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ปรับการ beauty ปรับใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ vivo จะทำออกมาได้ตอบโจทย์กว่านะฮะถ้าใครที่เน้น beauty จริงๆอันนี้แนะนำไปในส่วนของ vivo โหมดการถ่ายภาพ beauty จะเยอะกว่าแต่ถ้าใครที่เน้นการถ่ายภาพกล้องหลังอันนี้ผมขอยกให้ Samsung Galaxy A สามสิบสอง ทำออกมาได้ดีกว่าก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับในคลิปนี้นะครับกับสามจุดเด่นคร่าวๆระหว่าง Samsung Galaxy A สามสิบสอง กับ vivo Y สามสิบเอ็ด นะครับ smartphone ที่มีราคาแตกต่างกันอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน บาทก็ถือว่ามีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกันนะครับถ้าสรุปเลยนะครับในส่วนของ Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะเด่นไปในเรื่องของหน้าจอที่ดีกว่ามาพร้อมกับหน้าจอแบบ Super AMOLED แล้วก็มาพร้อมกับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ คนที่ชอบดูคอนเทนต์ต่างๆอย่าง YouTube Netflix จะโอเคกว่าเรื่องที่สองคือเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับที่ Samsung Galaxy A สามสิบสอง มีมาให้แล้วก็เรื่องที่สามนะครับก็คือเรื่องของกล้องหลังซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ากล้องหลังของ Samsung Galaxy A สามสิบสอง ทำออกมาได้ดีกว่า vivo Y สามสิบเอ็ด ส่วน vivo นะครับผมสิ่งแรกเลยแล้วก็มองว่าเป็นจุดเด่นก็คือจะมาพร้อมกับเรื่องของการชาร์จไวที่ชาร์จไวกว่านะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ซึ่งจะมีโหมด Portrait มาให้เยอะกว่าหลักๆก็ประมาณนี้นะครับเรื่องของสเปคอะไรก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างกันเยอะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปนะถ้าใครที่เน้นเล่นเกมเชียร์ไปในส่วนของ Samsung Galaxy A สามสิบสอง จะสามารถที่จะปรับภาพกราฟิกได้สูงกว่าแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมได้ดีกว่าเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการเปรียบเทียบระหว่าง Samsung Galaxy A สามสิบสอง versus vivo Y สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อช่วงนี้บ๊ายบาย